สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในกาลาเทียบทที่หนึ่งข้อสิบถึงสิบสองนะครับผมให้หัวข้อวันนี้ว่าเมื่อประกาศข่าวประเสริฐท่านอาจารย์เปาโลได้เป็นแบบอย่างกับเราในอย่างไรบัดนี้ข้าพเจ้ากำลังพูดเอาใจมนุษย์หรือหรือข้าพเจ้าทำเป็นที่ชอบพระทัยพระเจ้าไม่ใช่หรือข้าพเจ้าอุตส่าห์ประจบประแจงมนุษย์หรือถ้าข้าพเจ้ากำลังประจบประแจงมนุษย์อยู่ข้าพเจ้าก็ไม่ใช่ผู้รับใช้ของพระเยซูคริสต์พี่น้องทั้งหลายข้าพเจ้าอยากให้ท่านทราบว่าข่าวประเสริฐที่ข้าพเจ้าได้ประกาศไปแล้วนั้นไม่ใช่ของมนุษย์เพราะว่าข้าพเจ้าไม่ได้รับข่าวประเสริฐนั้นจากมนุษย์ไม่มีมนุษย์คนใดสอนข้าพเจ้าแต่ข้าพเจ้าได้รับข่าวประเสริฐนั้นโดยพระเยซูคริสต์ทรงสำแดงแก่ข้าพเจ้าพระคัมภีร์ในตอนนี้สิ่งที่อาจารย์เปาโลประกาศข่าวประเสริฐเมื่อท่านประกาศข่าวประเสริฐหนึ่งครับท่าทีของท่าน มอม้าที่หนึ่งคือมั่นใจมั่นใจในการทรงสำแดงของพระเจ้าในข้อที่สิบสองอาจารย์เปาโลได้รับการทรงสำแดงจากพระเจ้าสำหรับเปาโลอาจจะเป็นคนพิเศษแม้ท่านเรียนกับท่านกามาลิเอนซึ่งเป็นคนที่เก่งที่สุดในด้านธรรมบัญญัติก็ตามแต่ท่านบอกว่าไม่ใช่กามาลิเอนทำให้เขาเข้าใจพระคุณและความรอดแต่เพราะพระวิญญาณของพระเจ้าทำให้เราเข้าใจเช่นเดียวกันครับเราทั้งหลายทุกคนแม้ความรอดจะถูกประกาศจากคนคนหนึ่งมายังเราแต่การทรงสำแดงเป็นของพระวิญญาณบริสุทธิ์เพื่อทำให้เราเข้าใจว่าเราเองนั้นเป็นบุตรของพระเจ้าดังนั้นเองข่าวประเสริฐนั้นจะต้องเกิดขึ้นกับตัวเองเป็นการ ที่พระเจ้าเปิดเผยพระองค์เองกับเราแต่ละคนก็จึงเป็นประสบการณ์กับพระเจ้าในรูปแบบที่แตกต่างกันแต่ สาระสำคัญก็คือเราทุกคนคือลูกของพระเจ้าเหมือนกันพระองค์ทรงสำแดงเหมือนกันการที่เราจะเรียนวิธีการประกาศพระกิตติคุณของพระเจ้ามันเป็นการเปิดเผยและการสำแดงจากพระเจ้าแม้เราจะเรียนจบเรียนพระคัมภีร์แต่ถ้าพระเจ้าไม่ได้ทรงนำและทรงสำแดงโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์คนก็ไม่มาเชื่อพระเจ้าครับนั่นคือประการที่หนึ่งอันที่สองมุ่งมุ่งตามชอบพระทัยนอกจากมั่นใจในการสำแดงเขาจะมุ่งตามชอบพระทัยข้อที่สิบได้กล่าวไว้ว่าข้าพเจ้าทำให้เป็นที่ชอบพระทัยพระเจ้าไม่ใช่หรือท่านบอกนะฮะในฉบับ ที เอ็น ซี วี บอกว่านี่ข้าพเจ้ากำลังมุ่งให้มนุษย์หรือพระเจ้ายอมรับกันแน่พระเจ้ายอมรับเราดีกว่ามนุษย์ยอมรับเราครับให้พระจัด priority ลำดับความสำคัญมาที่พระเจ้าก่อนให้พระเจ้ายอมรับเราก่อนยอมรับอย่างไรยอมรับโดยการที่เราทำตามคำของพระองค์ยอมรับโดยความเชื่อและไว้วางใจพระองค์เมื่อพระเจ้ายอมรับเราแน่นอนครับว่าแม้มนุษย์จะไม่ยอมรับแต่สุดท้าย มนุษย์จำนวนมากมายจะยอมรับผมยกตัวอย่างท่านเปาโลท่านเปาโลพวกธรรมจารย์ไม่ยอมรับท่านแต่งานของท่านเกิดผลไปยังคนต่างชาติพระเยซูคริสต์บางคนไม่ยอมรับท่านแต่งานของพระเยซูคริสต์เจ้าเมื่อทำตามพระทัยของพระบิดาก็จะเกิดผลดังนั้นเองขอให้มุ่งไปตามพระทัยของพระเจ้ามุ่งชอบพระทัยก่อนประการที่สามครับเมิน เมินการเอาใจมนุษย์ไม่ได้หมายความว่าฉันไม่ง้อใครไม่ใช่นะครับแต่หมายถึงว่าเราจะไม่ใช้ข่าวประเสริฐของพระเจ้าเพื่อจะพูดหรือจะสอนให้คนรู้สึกพอใจ นะเราจะไปเปลี่ยนข่าวประเสริฐแบบนั้นไม่ได้ชาวยิวพอใจอะไรชาวยิวพอใจให้คนทำตามธรรมบัญญัติแต่อาจารย์เปาโลไม่ได้อลุ่มอล่วยเพราะรู้ว่าการทำตามบัญญัติไม่ใช่หลักการแห่งความรอดท่านจึงไม่อลุ่มอล่วยวันนี้เหมือนกันในการสอนข่าวประเสริฐหรือการสอนความจริงในพระวจนะเราต้องไม่อลุ่มอล่วยไปตามสังคมที่ชอบ ยุคสุดท้ายพระคัมภีร์ได้บันทึกบอกว่าคนจะมุ่งไปหาสิ่งที่ตัวเองชอบใช่ไหมครับมุ่งไปยังคนที่สอนที่เขาชอบแต่พระเจ้าไม่ต้องการแบบนั้นพระเจ้าต้องการให้เราอยู่บนหลักแห่งพระวจนะของพระเจ้าเราไม่ต้องเอาใจมนุษย์ แต่ให้พระเยซูคริสต์เจ้าพอพระทัยเป็นเพียงพอการประกาศข่าวประเสริฐมั่นใจในการสำแดงมุ่งตามชอบพระทัยและเมินการเอาใจของมนุษย์ให้พระเจ้ามาเป็นที่หนึ่งแล้วข่าวประเสริฐของเราจะมีฤทธิ์เดชจากพระเจ้าจริงๆขอพระเจ้าอวยพรครับ